สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพา แฟนเพจทุกท่านนะครับเข้ามาดูนะครับในส่วนของรถอีซูซุนะครับ X Series ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับในปีเป็นรถปี 2022 นะครับซึ่งในรุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นอื่น ตรงที่ว่ารถรุ่นนี้จะมีนะครับในส่วนของสปอยเลอร์นะครับชุดแต่งรอบคันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าในรถตรงนี้นะครับ มีชุดแต่งแบบไหนบ้างนะครับ และในรถรุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีด้วยกันครับโดยจะมีสีขาวนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้และสีดำนะครับ และในรถรุ่นนี้นะครับกระจังหน้านะครับออกแบบใหม่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับโดยกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับผมถัดมาทางด้านล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับอัลลอยนะครับสีดำนะครับเป็นขนาดขอบ 16 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยางบริดจสโตนนะครับขนาด 215 70/R16 นะครับซึ่งด้านหน้าด้านในนี้ก็จะเป็นระบบดิสเบรกนะครับที่จะมาพร้อมกับระบบกระจายแรงเบรกและเสริมแรงเบรกนะครับแล้วต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะครับที่ดูสปอร์ตสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีสีขาวตัดดำนะครับมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะครับที่ทำให้คุณลูกค้านะครับสามารถ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ารถทางด้านข้างนะครับก็จะเห็นเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับจากไฟเลี้ยวที่อยู่ทางหูกระจกนี้นะครับ ถัดมาทางด้านท้ายนี้นะครับก็มาดูความสปอร์ตสวยหรูทางด้านท้ายนี้เพิ่มเติมกันเลยนะครับก็คือเริ่มต้นจากนะครับด้านบนนะครับจะเป็นไฟท้ายดวงที่3นะครับซึ่งจะให้ ความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ารถที่มาจากทางด้านหลังจะเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วถัดลงมาทางด้านข้างนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบใหม่นะครับเป็นไฟท้ายแบบ มีไฟ LED ติดมาด้วย และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสติกเกอร์คาดกลางด้านหลังนะครับซึ่งดู สปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้นนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกล้องมองภาพด้านหลังนะครับซึ่งจะทำงานพร้อมกับจอด้านในที่อยู่ในตัวรถนะครับซึ่งให้ลูกค้า เวลาถอยหลังเกิดความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสติกเกอร์คาดกลางด้านหลังนะครับซึ่งดู สปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้นนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกล้องมองภาพด้านหลังนะครับซึ่งจะทำงานพร้อมกับจอด้านในที่อยู่ในตัวรถนะครับ ซึ่งให้ลูกค้า เวลาถอยหลังเกิดความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือความกว้างของกระบะนะครับจะกว้างอยู่ที่ 1,555 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ความสูงของกระบะจะอยู่ที่200มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจะ บรรทุกหนักได้อยู่ที่ประมาณอยู่ที่ 1,750 กิโลนะครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็เห็นด้านนอกกันหมดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ภายในแบบจุใจเลยครับเอาแบบว่า ทุกจุดเลยว่ากันไปเลยนะครับจุดแรกนะครับที่ผมจะพาเข้ามาดูภายในของตัวรถนะครับก็จะเป็นในส่วนของ แผงประตูฝั่งผู้ขับขี่นะครับออกแบบใหม่นะครับดูสปอร์ตนะครับสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะครับโดยจะมีสีดำและสีแดงตัดออกมาให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับแผงควบคุมกระจกนะครับและการล็อกประตูนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวควบคุมในส่วนของในกระจกมองข้างนะครับ แล้วถัดมานะครับ ตรงพวงมาลัยนี้ครับจะมีฟังก์ชันนะครับสำหรับไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเวลาลูกค้าขับรถนะครับ จะได้ไม่ต้องละสายตานะครับจากถนนนะครับ ซึ่งจะเสริมความปลอดภัยให้ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับ และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รับโทรศัพท์ได้นะครับ วางสายโทรศัพท์ได้นะครับ และในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ดูสิครับออกแบบใหม่ดูสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ คือเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลนะครับ ออกแบบใหม่นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับกำลังดูสปอร์ตสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในตัว X Series นี้ก็จะมีตัว X อยู่ทางด้านในนี้ด้วยครับ ก็คือดูสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนเกียร์นะครับ ของเราเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับ ตอนนี้ครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ6 สปีดนะครับ ถ้ารวมเกียร์ถอยหลังด้วยก็เป็น7 สปีดนะครับ ซึ่งให้ดูสปอร์ตและสวยหรูมากยิ่งขึ้นครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงในส่วนของเบาะนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะรุ่นใหม่นะครับ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับ ซึ่งจะมา ด้วยการออกแบบดีไซน์ที่ดูสปอร์ตสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับสีได้สีแดงนะครับ และสีดำนะครับ แล้วจะมีตัวอักษร X นะครับ ซึ่งทำให้ดูสปอร์ตสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะครับ และในการใช้งานจริงก็ทำให้กระชับนะครับ เวลาคุณลูกค้าขับขี่นะครับ เบาะตัวนี้จะกระชับมากนะครับ ซึ่งนั่งสบายไม่ปวดหลังไม่เมื่อยหลังครับผม เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ แบบทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด 7 นิ้ว รองรับนะครับ Apple CarPlay และ Android Auto ครับผม ใน หน้าจอรุ่นนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพื่อที่เรา เล่นกับโทรศัพท์ของเราได้นะครับ และสามารถรับโทรศัพท์ได้วางสายได้นะครับ และสามารถฟังเพลงในบลูทูธของเราเชื่อมต่อกับ เครื่องเล่นนี้ได้หมดเลยนะครับ
อืม
และนี่นะครับก็คือกล้องมองภาพด้านหลังนะครับ ซึ่งเมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังไปที่เรียบร้อยแล้ว คุณลูกค้าก็สามารถนะครับที่จะเห็นภาพจากทางด้านหลังได้ชัดเจนโดยจะมีนะครับเส้นกะระยะนะครับ เป็นสีเขียวสีแดงให้ลูกค้าเห็นนะครับ ซึ่งทำให้ลูกค้า สะดวก ง่ายในการใช้สอยเวลาถอยรถถอยหลังนะครับผม ครับผมและตอนนี้นะครับผมก็จะพาคุณลูกค้านะครับ เข้ามาชมสิ่งอำนวยความสะดวกในตัวรถนะครับ ว่ามีอะไรบ้างและพิเศษยังไงบ้างนะครับ เชิญครับผม และทางด้านนี้นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นช่องเสียบ USB นะครับ ซึ่งจะมีตอนหน้า 1 จุดนะครับ และตอนหลังอีก 1 จุดนะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ โดยเรานำหัวอะแดปเตอร์มาเข้ามาเสียบนะเพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ และในส่วนถัดขึ้นมาด้านบนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ไล่ฝ้ากระจกมองหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาฝนตกจะ ใช้งานได้ดีจริงนะครับ ไม่ทำให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ที่นั่งผู้โดยสารแถวหลังนะครับ ก็คือในตัวผมเนี่ยสูงอยู่ประมาณ 170 นะครับสำหรับผู้ที่สูง 175 หรือ 180 เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เพราะห้องโดยสารของเรากว้างขวางมากออกแบบมากว้างขวางจริงๆครับ ดูตัวอย่างดูอย่างเข่านะครับ เข่าก็ยังไงก็ยังจะไม่ชนนะครับ ยังเหลือพื้นที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วสรีระนะครับ เวลานั่งเนี่ยผู้โดยสารนั่งตอนหลังเนี่ยสามารถปรับเอนนะครับ ตัวเนี้ย สรีระทางเบาะเนี่ยเขาปรับมาหมดแล้วครับ เราผู้โดยสารนั่งตอนหลังจะนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นครับผมทางด้านนี้นะครับเป็นในด้านของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์อีซูซุครับ DDI ครับ Blue Power นะครับ 1.9 นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง Gen 2 นะครับ มาพร้อมกับ VGS Turbo นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรต่อนาทีนะครับ และในส่วนนี้เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1,900 ซีซีนะครับ ซึ่งตัวนี้จะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าในส่วนของถามลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าประหยัดน้ำมันมากไหม บอกได้เลยว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 24.9 กิโลลิตรนะครับ นะครับ และตอนนี้นะครับผมได้พาลูกค้านะครับชมทั้งภายนอกและภายใน พร้อมทั้งความปลอดภัยทุกอย่างได้อธิบายไปหมดแล้ว แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าติดต่อมาที่ Line แอดของเราได้นะครับ ลาลูกเพจทุกท่านไว้ณเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ